โอ้ยนี่เหยียบไอหัว
โอ้น็อตตัวเบลอเลยนะ
ดีเบสหรืออะไรไม่รู้ตัวเบลอเลย
น็อตหรือ
น็อต
เอาถ่ายรูปก่อนให้ของมาถ่ายรูปน็อตก่อน
เดี๋ยวออกมาอยู่ดี
ยางเก่าๆเยอะเลยเนี่ยบอกพ่อเปลี่ยนได้แล้วเนี่ย
ใส่แม็กซิ่งเลย
โอ้เติมยัง
สามสิบห้า
ดีนะมาตรงนี้พอดีนะ
นี่เห็นน็อตนี่
อืมว่าเราได้ยินน้ำคลิปเลยอ่ะ
เท่าไหร่ว่าลมอ่ะ
สามห้า นี่ครับ ไอ้ ทูทีปาน้ำใจ
จะไปทำงาน
ไอ้แล้วตัวเลขมันขึ้นไปนะ
เอาเมียไปไหมนะ เติมแล้วลุงเติมให้แล้วหวานนะ
โอ้ร้อนตรงอ่ะ
โอ้พอแล้ว
เดี๋ยวระเบิด
ไปร้อนกลาง
ไม่ต่อนี้
ช่างนุ้ย ฮะ อ๋อมันต้องเอาน็อตออกด้วยใช่ไหม
มาตรงไหนเนี่ย
ปีกข้างก็ได้พี่หนุ่ย
ขึ้นปีกขึ้นปีกใช่ไหมงั้นเดี๋ยวล้อมันลอย ขึ้นขึ้นตรงขานมันนะ
เดี๋ยวเจอทีมงานดันทุลัง
ขึ้นข้างอ่ะขึ้น
เออเออนั่นแหละขึ้นขานนั่นแหละ
ไหนไหนตรงไหน
ไอ้ตัวนี้มันสั้นไหม
เอามันมีท่อนเดียวเหรอ
น่า
มือไว้ดึงมือไว้
ไปแล้วทำไมมันเบิ้งกันนะ
โหดไง ฮะโหดไงที่มันโหดน้อง
เออเออ
ขายแล้ว
ไม่ต้องขาย
เออ
ฟันกามครบเลย
เออ
กูดอกมาเลยเลย
เอางั้นก่อนนะลูก
ตรงนี้ดูกล้องเนาะ
แม่ขวางดีเรา
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเวลางาน
เหมือนกันแล้วเวลาตัวเองก้มออกเขาเห็นเลย
หาเข็มขัดไม่เจอเมียซ่อน
เห็นแล้วเมื่อคืนนะ ไปแค่นี้เลย นี่กางเกงเอาไปซ่อนไว้นั่นเนี่ยถึงได้ใส่มา
โอ้สกัดดาวลงอีกแล้วอ่ะ
เอาบ้านพี่อยู่ตรงนู้นนี่เหรอ
รู้จักได้ไงวะน็อต
เออรู้จักก็ชั่วแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยค่อยๆค่อย
ตีนตีนตีนถีบดิ
ยางมันแบนอย่างนั้นเลย
ถีบดิ
ๆอาทิตย์
ถีบ
เออนี่ทางอ่ะ
ที่กันยางครับ
ทีบทีบไม่ใช่อะไร
ขึ้นรถขึ้นรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ เอาอันนี้ใส่ก่อน มันไม่มีอะไรรองข้างล่างนะ
นั่นแหละแกเยอะ
ตามไหมฉันเปิดแล้วพี่ตามไหม
เออ
ไอไอที่ควบยังไม่ต้องใส่เนาะที่ควบยังไม่ต้องใส่อ่ะ
ใส่ดีกว่าใส่ดีกว่า
หื
ใส่ดีกว่า
จุ๊บให้กง
เฮ้ยไม่เติมนานยังว่าฉีดอะ
อะไรก็ได้ของอะไรก็ได้
ขวางเลยปลื้ด
ไปโน่นที่ตังนู่นโต๊ะเสมียนเลย น้องเรื่องน้อง
กำลังจะโทรหาพ่อ
เดี๋ยวฟ้องพ่อมาเตะเลยนะ
กำลังจะโทรหาเขา พอดี
คิดว่ารถแต่เอียงวะรถแต่เอียงเป็นไรฟัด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  ถอดเดี๋ยวมดเลย
เอาไม่เล็งลงหน่อยไหม หรือเอ้ยมันฟรีอ่ะ เอาไม่เล็งลงก่อนไหม
ลงไม่ไถอ่ะ
อือหือ น็อตยังลองอ่ะคุณจะไม่ลองได้ไง
ในรถนี้
โอ้อยู่บนเขาอะ แฟน
อัดอัดมาเดี๋ยวลง อัดเลย
น็อตน็อตกับย้ำร่างกายกับย้ำอัดน็อตดิ
เหยียบเลยน็อตเหยียบ
ย้ำน็อตนี่เป็น คิว ซี ล่าอาทิตย์ไง
โชว์ฝีมือ
เออ คิว ซี แผนก คิว ซี นี่นี่ ถ่ายไว้
ไม่ได้เอามา
ดีนะน็อตโอ้ถ้าเจ๊เจ๊หวานเห็นเนี่ยปลื้มใจตายเลยเนี่ย
เรียกเจ๊หวานมาดูดีกว่า ขอบคุณค่ะ